ตำนานสารทวดลังเกจิดังอาจารย์แปลง แหล่งผลิตส้มโอหอม พร้อมสามัคคีทุกศาสตร์ มุ่งมาดพัฒนาประตูหน้าสู่เมืองใหญ่ หากทุกคนไม่ชอบการท่องเที่ยวในเมืองใหญ่ที่วุ่นวาย เชิญมาที่ตำบลควนลังของเราได้นะคะ ตำบลควนลังยินดีต้อนรับค่ะ ก่อนที่เราจะท่องเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน อันดับแรกเรามากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของตำบลควนลังกันก่อนเลยค่ะ หลังที่เรากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลกันแล้ว จากนั้นเราไปช็อป ชิม ชิล กันที่สวนส้มโอหอม ที่ตำบลควนลังได้เลยค่ะ หลังจากที่เราชิมช็อปส้มโอหอมกันอย่างจุใจแล้ว หลังจากนั้นเราไปเยี่ยมกลุ่มผลิตภัณฑ์โอท็อปที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังของตำบลควนลังกันเลยค่ะ ช็อปสินค้าโอท็อปกันไปแล้ว ยังยังไม่หมด ยังมีร้านอาหารชื่อดังที่รอให้คุณไปลิ้มลองรสชาติของอาหารที่มีรสชาติอร่อย ก็คือร้านขุมทองการ์เด้นค่ะ ที่มีดารานะคะ มารับประทานอาหารที่ร้านนี้บ่อยๆ เพราะว่าทางร้านนะคะได้อยู่ทางผ่านสนามบินค่ะ ได้ช็อปและชิมกันแบบจุใจกันไปแล้ว จากเราไปดูวิธีการทำสวนตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการทำสวนแบบเศรษฐกิจพอเพียงกันเลยค่ะ ว่าชาวบ้านที่นี่นะคะ มีการทำสวนกันอย่างไร วันนี้ได้ทั้งความรู้ช็อปชิมแบบชิลๆกันแล้ว ก่อนกลับเราไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งก็คือวัดเกาะกันก่อนค่ะ เพื่อในการเดินทางกลับจะได้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการที่ได้มาเที่ยวตำบลควนลังของเรานะคะ และหวังว่าครั้งต่อไปทุกคนนะคะจะมาเยี่ยมที่นี่อีกนะคะ บ๊ายบาย
I've never been afraid of the highest heights.